สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
พวกเรามาหาคุกกี้กัปตันคาเวียร์นะ พอดีอยากจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องสาธารณรัฐสักหน่อย
ว่าไงนะ กัปตันของเราไม่ใช่ผู้ที่จะเรียกคุกกี้แบบพวกเธอมา
อะกัปตัน ออกมาแล้วเหรอ
จะมาถามฉันเรื่องสาธารณรัฐงั้นเหรอ <laughs> อยากรู้จังว่าเป็นคำถามแบบไหนที่ได้ลงทุนมาหาฉันถึงที่นี่ จะลองฟังดูซะหน่อยละกัน ขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือสิ
ในเรือมีถ้วยรางวัลและก็เหรียญตราต่างๆเต็มไปหมดเลยฮะ คุกกี้กัปตันคาเวียร์นี่เป็นคุกกี้แบบไหนกันนะ
นั่งก่อนสิ เรือฉันเป็นไง ถูกใจไหม
โคลงเคลงจัง
สงสัยจะเมาเรือแล้วละมั้ง แค่คลื่นทะเลยังเอาชนะไม่ได้ แล้วจะเรียกตัวเองว่าเป็นคุกกี้ที่แข็งแกร่งได้ยังไง ถ้ารู้สึกผะอืดผะอม เหมือนเยลลี่ที่กินเข้าไปเมื่อวานกำลังจะย้อนออกมาทางเดิม ก็ลองกินน้ำผลไม้นี่ดูสิ
เค็มปี๋เลย
แน่นอนสิ ก็น้ำผลไม้นี่ทำจากน้ำทะเลนี่ ความเค็มแทรกซึมไปทั่วแป้งแบบนี้ รู้สึกดีจะตาย ว่าแต่พวกเธอบอกว่ามาจากทวีปที่อยู่อีกฟากของทะเลใช่ไหม ถ้างั้นคงรู้เรื่องของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดดีสินะ เห็นว่ากำลังเตรียมทำสงครามอยู่นี่นะ
ใช่แล้ว คุกกี้แม่มดแห่งความมืดกำลังจ้องหาโอกาสโจมตีเหล่าคุกกี้เป็นครั้งคราวอยู่ละ แถมยังพยายามทำสงครามไม่รู้ตั้งกี่หน รอบนี้ก็อาจจะกำลังเตรียมทำสงครามครั้งสุดท้ายอยู่ก็ได้
ก็เลยต้องการแยมจิตวิญญาณเพื่อที่จะเอาชนะคุกกี้ตัวนั้นสินะ
ถ้าแบ่งพลังของแยมจิตวิญญาณให้เหล่าคุกกี้ พวกเขาก็จะสามารถต่อกรกับคุกกี้แม่มดแห่งความมืดได้ยังไงล่ะ
ยังไงฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ทำไมถึงจำเป็นต้องมีแยมจิตวิญญาณล่ะ แล่นเรือเข้าไปแล้วกระหน่ำยิงปืนใหญ่ไม่ดีกว่าเหรอ ทำไมต้องเอาของแบบนั้นมาจากต่างประเทศ แล้วแอบวิจัยแอบวิเคราะห์กันด้วย ไม่ใช่ทางฉันเลย
ดูจะมั่นใจมากนะ
แน่นอน คิดว่าฉันได้ถ้วยรางวัลและเหรียญตราพวกนั้นมาฟรีๆหรือไง ที่ทะเลสีครามที่ห้อมล้อมสาธารณรัฐเงียบสงบได้แบบนี้ ก็เพราะฉันและเรือรบของฉันกำจัดพวกโจรสลัดจนหมดเกลี้ยงยังไงล่ะ ถ้าไม่มีพวกเราแล้วก็ ที่นี่ก็คงถูกเจ้าเต่ายักษ์เหม็นหึ่งยึดครองไปแล้ว
กำลังทำสิ่งที่น่าทึ่งมากเลยนะเนี่ย คุกกี้กัปตันคาเวียร์
<laughs> พวกเธอเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ พวกเราก็ทำเรื่องคล้ายๆกันนั่นแหละ แน่นอนว่าถึงจะต่างกันตรงที่บางตัวมีกลิ่นทะเล แต่บางตัวจะมีกลิ่นหอมมันก็เถอะ ดีใจที่ได้เจอนะ เอา ดื่มน้ำผลไม้อีกแก้ว
ชอบยื่นน้ำผลไม้ให้อยู่เรื่อย หนักใจชะมัด
แต่คุกกี้ตัวนั้นน่าประทับใจดีแฮะ กระฉับกระเฉงแล้วก็รักศักดิ์ศรีเหมือนฉันเลย คงไม่ใช่คุกกี้ร้ายกาจหรอกเพราะนักรบแข็งแกร่งมักจะมองกันและกันออก